สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันจันทร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2024 กันอีกครั้งนะครับ ท่านจะต้องเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะอยู่ที่ไหน เป็นพลเมืองของใคร ในโลกวิญญาณไม่มีครึ่งครึ่งกลางกลางๆ ท่านต้องตัดสินใจเองว่าจะย้ายหรือไม่ย้ายขึ้นอยู่กับท่าน พระเจ้ากำลังขอร้องท่านให้ยอมย้ายออกมาจากความมืด เข้าไปสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์ในพระเยซูคริสต์ ในพระธรรม1เปโตรบทที่2ข้อที่9ได้บอกว่า แต่พวกท่านผู้เชื่อพระเยซู เป็นพงศ์พันธุ์ที่ทรงได้เลือกสรร ได้ย้ายแล้ว เป็นพวกปุโรหิตหลวง เป็นชนชาติบริสุทธิ์ เป็นประชากรอันเป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้า เพื่อให้พวกท่านประกาศพระเกียรติคุณ ความยิ่งใหญ่แห่งพระสิริบารมีและพระคุณของพระองค์ ผู้ได้ทรงเรียกพวกท่าน ย้ายพวกท่านให้ออกมาจากความมืด เข้าไปสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์ พระเยซูได้กระทำสำเร็จแล้ว พระเจ้าได้ย้ายท่านแล้ว เพียงแค่ท่านตัดสินใจรับเอาด้วยความเชื่อเท่านั้นเอง พระเจ้าอวยพรครับ